VLOG วีเจนมสดร่วมงานแถลงข่าว Miss Universe ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ถึงแล้วนะคะทุกคนค่ะ เอ็ม ยู ที ภูเก็ต
การที่แบบว่าบอสอยู่เบื้องหลังของการแบบของการไปเป็นแบบ
แบกอุปกรณ์ป้าย ไมโครโฟนทุกอย่างเห็นไหมทุกคน
เรื่องหลังของให้พูดเรื่องซูริเนี่ยผม
การเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวนั้น
เถียงยืนยัน
ในงานก็มีให้เราดื่ม drink เล็กน้อยด้วยค่ะ งานเริ่มแล้วค่ะทุกคน เปิดมาด้วยโชว์ที่อลังการมากๆเลย เป็นโชว์ที่นั่งดูแล้วก็ไม่เบื่อเลยค่ะทุกคน คืองดงามมาก แล้วก็มาถึงซีนเปิดตัวผู้เข้าประกวด อู้ แต่ละคนนะคะทุกคน สวยสดงดงามมากเลยค่ะ ภูเก็ตไม่เคยสิ้นคนสวย นี่ก็คือต่างคนต่างก็มีดีกรีมากนะคะ มีทั้งคนมงมิสแกรนด์นะคะทุกคนค่ะ มารวมตัวกันอยู่ที่ Miss Universe ภูเก็ตแล้วนะคะทุกคน เป็นไง อุ้ย สวยสับมากทุกคนยังไง ในระหว่างที่เรากำลังนั่งชมโชว์นะคะทุกคนบรรยากาศก็หรูหรามากทุกคน ดูสิ ภูเก็ตเขาไม่เคยจัดอะไรที่ธรรมดานะคะ
ที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเดล คือเดลคนที่กล้าออกจาก safe zone
I'm here today to follow my dreams and win the Phuket crown.
ตัวเอง เชื่อมั่นว่าเรามีคุณค่า เชื่อมั่นว่าเราพัฒนาได้เรา
ขอบคุณพี่คิมและทีมงานหรือภูเก็ตทีมนะ ที่มองเห็นไปถึงชุมชน อันนี้โดนใจผมมากเลย
และก็มาถึงรอบสุดท้ายนะคะ เป็นรอบชุดราตรีค่ะทุกคน เป็นไง แต่ละคนนะคะ สับกันขนาดไหน ดูสิ แต่ละคนชุดราตรีไม่เหมือนกันเลยนะทุกคน แล้วคือเป็นแค่รอบแถลงการเปิดตัวนะ แต่ทุกคนจัดเต็มกันมาก คนนี้สวยมาก ไพลิน โอ้โห หรูหรามาก เพิร์ส พลอยกุหลาบ โอ้ my god สวยเนาะทุกคน เป็นไงล่ะคะทุกคน ยังไงเอ่ย ทุกคนคิดว่าในเนี้ยใครจะเป็นผู้ครอบครองมงกุฎ Miss Universe ภูเก็ต ซึ่งเป็นมงแรกของทีมภูเก็ต พี่คิม พี่กบเลยค่ะทุกคน ใครกันเอ่ย ทายกันมาสิทุกคน และนี่ก็จบงานแถลงข่าว Miss Universe ภูเก็ตแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆกันนะคะทุกคน ความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้าง
สวัสดีค่ะ ลูกสาวคิดถึงจังเลย ยังไงคะลูกสาวจาก Miss Grand ปราจีนบุรี สองพันยี่สิบห้า สู่ Road to Miss Universe ภูเก็ต
Miss Universe ภูเก็ต
อ่ะแม่ยิงคำถามเลยแล้วกัน ไม่รู้สึกว่าเราจะเอามงปราจีนมาทิ้งตรงนี้หรอลูก
มันพลอยไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการทิ้งมง แต่พลอยรู้สึกว่ามันคือการที่เราได้มาพัฒนาตัวเอง
เออ เฮ้ย
ให้ดีขึ้น แล้วก็พลอยรู้สึกว่ามันได้เราได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะในการส่งต่อเป็นกระบอกเสียง แล้วก็ทำอะไรต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้พลอยรู้สึกแบบ
เราไม่ได้ Miss Universe ภูเก็ตอะไปต่อไหมลูก
ไปต่อแน่นอนค่ะ
จนกว่าจะได้
จนกว่าจะ
เข้ากองใช่ไหม
ถูกต้อง
หนาวยังไงพี่อยากรู้ว่าหนูรับประทานอะไรคะลูก
สวัสดีค่ะ อุ้ย
ยังไง
เราเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันนะคะพยายามมาทั้งวัน
อะไรบ้างไหนโซชิโร่ ว้า
อย่างแรกเลยนะคะอ่าเป็นยำข้าวโพดค่ะ
ย ยำข้าวโพดเออ
น่าอร่อยมาก แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะเออ
จริงๆ อยากกินอีกเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าจะเอาไปวางก่อนแล้วค่อยมาตักเพิ่ม
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวหุ่นเราแบบไม่ได้เนาะเราต้องฟิตหุ่น
เนี่ยมันต้องโซะมันต้องแซว
มันต้องโซ มันต้องโซ Universe ภูเก็ตขนาดนี้ เออ
ไม่หนูอยากฝากอย่างหนึ่งไปถึงพี่อาร์มหนูชอบเพลงมาก
ค่ะ น้องอาร์มชุติมาไหนฝากสิ
ใช่ อยู่บนฟ้า ฉันก็จะคว้าเอา บ่เคยสนคำเว้า เพราะมันกินแทนเขาบ่ได้ คือเพลงเนี้ยมันทาใจหนูมาก หนูฟังครั้งแรกหนูร้องไห้ค่ะพี่ พี่จะบอกว่าพี่อะเป็นคนที่เก่งมาก มีความสามารถมาก แล้วก็หนูอะติดตามนะคะมาดาม <laughs> ฝากถึงมาดามด้วยนะคะ
จึ้งมาก มาดามน่าจะดีใจน่าดูเลยนะคะเออ
ชอบมากหนูชอบพี่อาร์มมาก
เอฟ ซี มาดาม เดี๋ยวพี่น้ำสดจะส่งไปให้ถึงมาดามเล
ขอบคุณค่ะ
ยขอบลูกเต็มไม้เต็มมือลูกยังไง
กินด้วยกันกับเพื่อนค่ะคุณแม่
อ๋อ ฮะ
คิดถึงจังเลยแฝดของหนู
คิดถึงเหมือนกัน
แฝดของหนู
เยอะแยะมากลูก
วันวันนี้กินน้ำชา
<laughs> ไว้ อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวสวัสดีค่ะหนูรู้ไหมว่าหนูเหมือนใคร
สวัสดีค่ะคุณแม่
มีใครเคยทักหนูไหมว่าหนูเหมือนน้องเนยมิสแกรนด์นครสวรรค์
อุ๊ยจำได้
เออ
จำได้จำได้
เวอร์ชั่นแบบว่ามีความเป็นสายฝออะไรอย่างเงี้ย น้องเนยตอนนี้เขาก็เป็นแบบหวานๆแล้วหนูก็แบบเหมือนน้องเนยลุคสายฝออ่ะ
ลูกสายฝอ
เออ
ก็ก็ฝอจริงหนูเป็นลูกครึ่งค่ะ
ว้ายลูกครึ่งอะไรคะลูก
ลูกครึ่งเยอรมันค่ะเยอรมนีนะคะ
เยอรมัน พูดภาษาเยอรมันได้ไหม
Ein bisschen
ว้ายนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เลิศมากพี่อยากรู้วันนี้กินอะไรคะ
วันนี้
กินน้อยมาก
เราทานแบบบุฟเฟ่อะไรอร่อยเราค่อยมาเติม
เออ
<laughs> เราค่อยมาสามค่ะนี่ก็คือหยิบทุกๆอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ
เลิศมาก
แต่ว่าถ้าดูจากคนเมื่อกี้แล้วก็คือเราไม่ต้องไปหยิบเติมเพิ่มละเราไปเอาของเขามาเลยดีกว่า
เออ พี่น้ำสดจะบอกว่าเรามา Road to Miss Universe ภูเก็ตเนี่ยต้องระวังนะคะ อาหารที่นี่อร่อยมาก
จริงละเลยไม่ได้บอกว่าทุกอ่ย่างที่นี่อร่อยหมดนะคะเพราะเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวแล้วก็เมืองแห่งอาหารด้ว่ย
ใช จริง ใช เพราะฉะนั้นต้องระวังว่าเราต้องรักษาหุ่นเนาะ
ใช่ค่ะแน่นอน
อืม ขอบคุณนะคะ ลูกสาวมวบมวบ
ขอบคุณค่ะ
เดล สวัสดีค่ะไว้ปูปลาร้าเวอร์ยายเดลกินปูปลาร้าสุดๆยังไงคะลูก
หน้าปูปลาร้าก็ต้องกินปูปลาร้าค่ะ
แนะนำเมนูอะไรคะ ในมือของคุณ
ส้มตำปูปลาร้าค่ะเหมาะ
ส้มตำปูปลาร้าอุ้ยน่าจกมาก
เหมาะกับนางงามหน้าปลาร้า
เคยไหม แม่อยากถามว่าเคยเอ่อกินแบบวิถีชาวบ้านไหม ใช้มือจกแล้วก็จิ้มเอาข้าวเหนียวจิ้มอ่ะ
แน่นอนค่ะเคยแน่นอน
เลิ ศยังไงล่ะ
มันต้องแซ่บไงแม่มือจกอย่างนี
นางงามติดดินทุกคน้เออ
เออ
ยังไง การมา Road to Miss Universe Phuket รู้สึกยังไงบ้างลูก
ก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาประกวดที่ภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าหนูเคยประกวดที่มิสแกรนด์ภูเก็ตมาก่อน แล้วก็ประทับใจในทีมภูเก็ตมากๆ ครั้งนี้ก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็หวังมงแน่นอนค่ะครั้งนี้ จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
เออ เลิศแล้วถ้าไม่ได้ภูเก็ตล่ะ ไปจังหวัดอื่นต่อไหม
ตอนนี้ยังไม่มีแผนสำรองเลยค่ะ เพราะว่าใจรักภูเก็ตมาก
ยังไม่มีแผนสำรองเพราะใจคือฉันจะสู้ให้ได้
สุดๆ
Miss Universe ภูเก็ตให้ได้
นี่คือบ้านของหนู
เลิศมากนะคะ
เลิศ
เพราะฉะนั้นฝากเชียร์เดลด้วยนะคะ กับส้มตำตรงนี้นะคะทุกคน โอ้ยน้ำลายไหลอ่ะ ขอบคุณนะคะลูกสาว เขามีลาบด้วยแม่คุณนะ เขามีลาบด้วย Oh my god I want eating ลาบ Oh my god อร่อยมากทุกคนยังไม่ได้กินเลยแต่อร่อยไปก่อนว้ายยังไงลูกอาหารยังไม่มีในมือเลย งงมาก ยังไง ยังไงคะจาก
Universe
Miss Eco Thailand สองพันยี่สิบห้า มาสู่ Road to Miss Universe Phuket
ตื่นเต้นแม่ ผ่านมาหมื่นเวทีก็ยังตื่นเต้นอยู่กับการขึ้นเวทีครั้งนี้ เพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่ ๆ ใหม่มากจริง ๆ แล้วก็มาเจอทีมใหม่เช่นทีมภูเก็ตอ่ะ เพราะว่าทีมเขาก็เป็นเนาะระดับตัวท็อปเหมือนกัน ก็คือตัวท็อปเจอตัวท็อปแต่ตัวท็อปก็ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ติดตามนะคะการประกวด Miss Universe ภูเก็ตด้วยนะคะ เราจะเริ่มเก็บตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ
เลิศบ๊ายบายคนอาหารภูเก็ตมันน่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปโซโซก่อนนะคะ ทุกคนจ้ะยังไงก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปโซโซปลาร้าเหมือนกันนะคะปูปลาร้าปูปลาร้าเฮ้
หลังจากรับประทานอาหารนะคะ ในงานแถลงข่าวยังไม่พอนะคะ ทีมภูเก็ตยังพามา ฉลองที่ร้านดังดีบูก้าภูเก็ตทุกคน บรรยากาศหรูหรามากบอกเลยว่าทีมภูเก็ตดูแลดีมาก ทุกคนอาหารการกินนะคะ ไม่เคยพร่องเลยค่ะทุกคนบรรยากาศเลิศมาก และนี่เราก็อยู่กับพี่ปอเปียะพีพีและครีเอทีฟค่ะ
เลิศมาก เจอแน่เดี๋ยวจะพาพี่เปีย เดี๋ยวพาพี่เปียแบบจิกนม เอ้ยนี่คือ พี อาร์ ที่สวยที่สุดนะคะ
และ VLOG นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่เต้ย พี อาร์ ด้วยนะคะ และทีม Miss Universe ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะ ที่ได้ให้ร่วมมาในทริปนี้ค่ะ สนุกมากๆเลยนะคะ